นะครับข้างข้างสนามกันนะครับส่วนทางฟุตบอลก็กำลังเตรียมตัวทางนี้ก็จะได้อีกสองคู่นะ ทีมมวยเริ่มขึ้นเขาจะไหว้ครูแล้วตอนนี้พบกับมวยหญิงนะ
อ่า นี่มาดูนะครับมวยนี้เป็นมวยคู่ที่สอง
อ่า
นะครับของมวยทะเลนะจัดให้วันนี้นี่คือการไหว้ครูนะครับนี่ มุมแดงนะครับ มุมแดง
พี่เลี้ยงนอกเชือกด้วยพี่เลี้ยงนอกเชือกนะครับ
ปิงนะครับ ผางามหมู่แปดนะครับ สำหรับน้ำเงิน สุวรรณีกล้าจริงหมู่เก้านะครับ น้ำหนักห้าสิบสามกิโล การฝึกมวยทะเลนะครับขุดกระปูมาแล้วเมื่อเช้านี้ ว่าใครจะได้ลงน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวจะจัดสองร้อยกิโลให้เป็นแจกก็แล้วกันวันนี้ ขึ้นบนเวทีเลยครับฝ่ายครูเรียบร้อย เวทีนี้นะครับระวังนะครับนี่บางทีไปไม่ถึงจุดตรงกลางเลยอาจจะลงก่อนเอากระแสกันแล้วเนี่ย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 มองหาพี่เลี้ยง ทุบติด เอาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุบติดเนี่ยเนี่ยไปไปอะไรเนี่ยเนี่ยเอาไปเอาจะจับเอาแกเดี๋ยวดูดูตรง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 เดี๋ยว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 เอามานำเงินมามาอีกครับมาจะถึงจะได้ต่อยกันไหมวันนี้เนี่ยเอามาตรงกลางสนามหลังเวทีครับไปอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาขาระวังขานะขาเกี่ยวเนี่ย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 จะจะแก่อากระแสเข้ามาอีกยังไม่ถึงได้เข้ามาเช็ดเลยเอาเอาดีๆมองดีๆครับนี่ไหลสดแล้วตอนนี้นี่คือมวยหญิงคู่ที่สองของวันนี้นะครับอ่าระหว่างหมู่เก้ากับหมู่แปดเอา
ป้าโธมันกินยากกินเย็นขนาดนี้เหรอ
มองหน้ากันได้ เอ้ยเอา
เอาละตั้งใจจริงนะครับตั้งใจเลย
เอาเลย เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตะครุกเด้อไปอีกครับไปอีกยังไม่กลงตัวให้น้ำให้ท่าก่อนสาธุเจ้ามีเจ้าที่ทอทีทรไทย
เอาพอน้ำพอพอ เอา ด้วยกรรมการนะครับ
ต้องต้อง
ช่วยประคอง
ต้องต้องโอ้ยยาก
ยังไม่ต่อยยังไม่ต่อยเอาปล่อยลงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยลงก่อนปล่อยลงปล่อยลง
เอาปล่อยลงก่อนยังไม่ต่อยนะครับ
ยังไม่ปล่อยปล่อยลงครับไม่เจ๊ปล่อยลงปล่อยมือเอา ปล่อยได้ยังไงมันอยู่ข้างล่างคนหนึ่ง ปล่อยมือ
เอาช่วยจับนักกีฬาอ่าช่วยช่วยช่วยประคองขึ้นเออ
ปล่อยมือเออขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่
เอา เอาขึ้นมาใหม่นะครับขึ้นมา
ไม่ใช่ว่าไปเกี่ยวไว้อย่างนั้นจะต่อยได้ผมได้ยังไง โอ้ย
ท่านท่านประธานสภานะครับหาคนประคองด้วยประคองนะครับให้ไปถึงที่ อ่า ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ต่อยกันแน่นะครับ
ไม่ได้ต่อยครับท่านนายก เอา เอาไปไปใหม่ประคองกันด้วย
เออไปนะครับประธานสภาก็ลงน้ำด้วยประคองไปเรื่อยๆท่านลงน้ำด้วยลงน้ำด้วยประคองไปเรื่อยๆ
ชุด ก็ไปเนี่ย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 ก็ ก็ไป ไป โอ้ ไม่ได้เลยละคู่นี้เอาไปแล้ว เอาไปแล้วเอาตัวเดียวเดี๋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 ยวตัวเดียวน้ำเงินอ่ะเดี๋ยวพอพอเอายืนนั่ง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 ยังไม่ยังทางอยู่นะ
ตั้งตัวตรง
เดี๋ยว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  มวยน้ำเงินมวยน้ำเงิน
อาเจ้าหน้าที่เราอ่ะกรรมการเจ้าหน้าที่เราใส่กางเกงขาสั้นลงในน้ำประคับประคองให้ไปถึงที่ก่อน
คุณต่ออย่าเพิ่งต่อเขา โอ้
โอ้
พี่เลี้ยงอ่ะ
เออ
ประคับประคองนักมวยลงในน้ำประคับประคองนักมวยไปถึง
เออ เอาพี่เลี้ยงไปไหนล่ะพี่เลี้ยงอ่ะเออ
จุดที่ เออนั่นเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
เอามวยมวยน้ำเงินจะขยับเข้ามาเลยครับ นี่นะมวยทะเลนะครับ ยังสำคัญ
อ่าเชิญกันเงียบๆไปก่อนนะครับนี่ของทอง
การไหว้ครูแกอีก
เจอกับสุขสำราญนะครับนี่อ่าคอยชมครับ
โอ้ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอา
ว่านักมวยจะพร้อมนะครับเดี๋ยวพอนักมวยพร้อมก็จะตัดเข้าสู่เวทีมวยอ่ะตอนนี้นักมวยพร้อมแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปอีกครับครับน้ำเงินเลย
บอลก็ยังอยู่ในแดนของขอนทองพัฒนา นะครับบอลคู่นี้ก็ถือว่าเป็นบอลที่น่าดูนะครับอ้าวไหนสุขสำราญอยู่ไหน เอ้ยนะครับอยู่ฝั่งโน้น
ขอบคุณ
ส่วนขวัญทองนี่ก็ท่านสำเนียงนะครับนี่ก็มา
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สอง
อ่า
เอา เอา เอาแทงเอาเข้าไป
มาแล้ว
เอาไปดูซ้ายไปดูขวา เอายกที่หนึ่งผ่านไปขึ้นมานี่เห็นไหม น้ำเงินนะครับโอ้โห การไหว้ครูอีกแดงอีกแหมไหว้ครูเร็วจังก่อนขึ้นชกจะตกเวทีตลอดอ่ะไปกันใหม่นะเนี่ย นะฮะอ่ะ ยกที่หนึ่งผ่านไปนะครับมาดูยกสอง อ่าค่อยๆไป
อ่าประคองนักมวยประคองนักมวยนะฮะเออ
นั่นแหละเอา ประคองขาประคองมือ
เออ
โอ้ย นักมวยนี่น้ำท่วมปอดแน่นอน
ส่วนนักกีฬานี่ก็กำลังมันนะครับนี่
เอาชกได้เอาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาได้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 กิน เอาเป็นผลออกมาแล้วนะครับ น้ำเงินชนะนะครับอาน้ำเงินจะถอยไปยังไงดีจะลงจากเวทียังไงได้คนนี้ก็ตัดทาง อาโอ้ยตำราเรือทำนายยกเลย
เอากรรมการมีบันไดให้นักมวยลงจากเวทีไหมนี่